ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปชมรีวิวเชิงลึกของ Glock 19 รุ่นปี 2025 ปืนพกที่ถือว่าเป็นหนึ่งในอาวุธปืนที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกได้รับการยอมรับมายาวนานหลายทศวรรษในด้านความเชื่อถือได้ความเรียบง่าย และความอเนกประสงค์ และในรุ่นที่ได้รับการอัปเกรดใหม่นี้ Glock ได้รวมทุกสิ่งที่ผู้ใช้ชื่นชอบไว้พร้อมเพิ่มฟีเจอร์สมัยใหม่ ที่ทำให้มันน่าสนใจ ยิ่งขึ้นสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและผู้ใช้ทั่วไป ทันทีที่มองจากภายนอก Glock 19 รุ่น 2025 ยังคงรักษา DNA คลาสสิกของ Glock เอาไว้ สะอาดกระทัด ฮัดและออกแบบมาอย่างมีจุดประสงค์ แต่ในขณะเดียวกันก็ถูกปรับปรุงให้มีสรีรศาสตร์ที่ดียิ่งขึ้น และมีรูปทรงที่เพรียวบางกว่าเดิมให้ความรู้สึกจับกระชับมือ โดยไม่สูญเสียเอกลักษณ์ที่จดจำได้ทันทีกรอบโพลิเมอร์ได้รับการปรับแต่งพื้นผิวเพื่อการจับที่มั่นคงในทุกสภาพแวดล้อมขณะที่สไลด์ถูกออกแบบใหม่ ให้มีร่องจับทั้งด้านหน้าและด้านหลังเพื่อความสะดวกในการขึ้นลำ หรือตรวจสอบลูกกระสุนและศูนย์เล็งแบบใหม่ ที่มีขนาดเล็กโปร่งชัดไม่เกี่ยวติดและออกแบบมาเพื่อการเล็งเป้าหมายที่รวดเร็วเมื่อลองเข้าสู่การใช้งาน Glock ขึ้นชื่อในเรื่องความสม่ำเสมอ และความน่าเชื่อ ถือมาโดยตลอดและ Glock 19 รุ่น 2025 ยังคงสานต่อชื่อเสียงนี้ ด้วยระบบไกที่ได้รับการปรับปรุงให้ลื่นไหลมากขึ้นรีเซ็ตสั้นลงและควบคุมได้ดีขึ้นทำให้การยิงต่อเนื่องรวดเร็ว และแม่นยำยิ่งขึ้นด้วยกระสุนขนาด 9 มิลลิเมตร มันจึงเป็นการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบระหว่างพลังหยุดยั้งการควบคุมแรงถีบ และความจุแมกกาซีน ระบบสปริงลำเลื่อน ที่ได้รับการพัฒนาใหม่ ช่วยลดแรงถีบ และยืดอายุการใช้งานของปืนระหว่างการทดสอบ Glock 19 ทำงานได้อย่างไร้ปัญหากับกระสุนหลายประเภทตั้งแต่กระสุนซ้อมราคาถูกไปจนถึงกระสุนพรีเมียมสำหรับป้องกันตัวแสดงให้เห็นว่าทำไมมันถึงเป็นที่ไว้วางใจของมืออาชีพทั่วโลกความแม่นยำในระยะป้องกันตัวถือว่ายอดเยี่ยม และแม้จะยิงในระยะไกลกว่าปกติความละเอียด และการออกแบบลำกล้องที่พัฒนาขึ้นยังคงให้ความแม่นยำที่เชื่อถือได้ ยืนยันว่า Glock ไม่เพียงแต่รักษาชื่อเสียงแต่ยังยกระดับมันขึ้นไปอีกสิ่งที่ทำให้ Glock 19 รุ่น 2025 แตกต่างคือจุดขายพิเศษ เช่นความสามารถในการปรับแต่ง และใช้งานได้หลากหลายสำหรับผู้ยิงทุกประเภท และทุกบทบาทปืนถูกออกแบบมาให้สามารถติดตั้งกล้องเล็งจุดแดง Red Dot ได้ทันทีจากโรงงานโดยไม่ต้องดัดแปลงเพิ่มเติม ทำให้เล็งเป้าได้เร็วขึ้น และมั่นใจมากขึ้น ในสภาพแสงน้อยนอกจากนี้ยังมีแผ่นหลังของด้ามที่สามารถเปลี่ยนได้เพื่อให้เหมาะสมกับขนาดมือที่แตกต่างกันทำให้เหมาะทั้งกับผู้ยิงมือใหม่ และมืออาชีพ Glock ยังเน้นเรื่องความทนทาน ด้วยการเคลือบผิวสไลด์แบบใหม่ที่เพิ่มความต้านทานรอยขีดข่วนการกัดกร่อน และการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายทำให้ Glock 19 ไม่ใช่แค่ปืนสำหรับสนามยิงแต่เป็นอาวุธที่เชื่อถือได้สำหรับการป้องกันตัวและการพกประจำการอีกจุดที่โดดเด่นคือสมดุลระหว่างขน หาดและสมรรถนะมันกระทัดรัดพอสำหรับการพกซ่อน แต่ยังให้ความรู้สึกควบคุม และความแม่นยำเหมือนปืนขนาดเต็ม ซึ่งนี่คือเหตุผลว่าทำไม Glock 19 ถึงได้รับฉายาว่าเป็นปืนพกทำได้ทุกอย่าง และรุ่นปี 2025 ก็พิสูจน์ให้เห็นชัดเจนยิ่งกว่าเดิม ในด้านราคา Glock ยังคงตั้งราคาของ Glock 19 รุ่น 2025 ให้อยู่ในระดับแข่งขันได้เข้าถึงได้ง่ายสำหรับผู้ใช้ทั่วไป แม้จะมีฟีเจอร์ล้ำสมัยราคาจะแตกต่างกันไปตามภูมิภาค และผู้จำหน่ายแต่โดยทั่วไปแล้ว จะอยู่ที่ประมาณ 650-750 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับรุ่นมาตรฐาน โดยมีตัวเลือกพิเศษสำหรับรุ่นที่ติดก่อ